ต้องไหนครับ ครับ
ใจเย็นนะคะลูก อ่ะไป
อ่ะบอยโต๊ดครับวันนี้กับ
อยากให้
ครับ
งานบวงสรวงครับ Ghost Host Ghost House เรื่องรับเล่าเรื่องผียังไงบ้างครับ
ครับ
พูดถึงบรรยากาศเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ถือเป็น ครั้งแรกของบอย ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็เห็นได้มีพี่ๆทีมงานทุกเอ้ยพี่ๆสื่อทุกคนได้มาด้วยก็ดีใจครับ
ครับอ่ะโต๊ดละครับ
ครับก็คือตื่นเต้นเหมือนกัน ก็แล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้พี่บอยตื่นเต้นมาก
<laughs>
ก็เอ่อดีใจมากเห็นกล้องเยอะมากเลยก็รู้สึกตื่นกล้องครับ แล้วก็ ก็มีความสุขมากวันนี้บรรยากาศในงานคืออบอุ่นมากครับ
ใช่
อยากให้พูดถึงตัวซีรีส์ในเรื่องหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นใครแล้วก็อะไรยังไงเล่นคู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็บอยนะครับรับบทเป็นปลื้มนะครับก็จะเป็น คนที่อยู่ในละแวกบ้านของทางกวินเขานะครับแล้วก็จะได้ ได้มาช่วยเหลือได้มาเจอปัญหาดราม่าอะไรด้วยกันนิดหน่อยครับก็เลยได้สนิทลึกซึ้งแล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
อืม
ค่ะอย่างแล้วโต๊ดล่ะคะ
ครับก็ตัวรับบทเป็นกวินครับก็คือปกติอะทัวร์กวินเขาจะอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็กลับมาที่ไทยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจอกับตัวปื้ม ก็เกิดการแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอะไรเงี้ยครับก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับ
ในความจิ้นในเรื่องของการเป็นคู่จิ้นของเรากับซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องผีอะค่ะมันจะมีความจิ้นยังไงบ้างคะ
ครับ
คือเรื่องผีอันตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่เหมือนกิมมิค
ค่ะ
อืม
เป็นธีมของเรื่องเฉยๆแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ของของเราสองคนในเรื่องก็ก็เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนแหละครับ
ค่ะ
ปกติก็
ปกติเลยใช่
ปกติเลยครับ
แล้วมันจะมีฉากฟินๆอะไรให้แบบว่าเหมือนสาววายได้มากรี๊ดไหมคะเพราะเชื่อว่าความเป็นจิ้นมันจะต้องแบบเรียกเรตติ้งจากสาววายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะมัน
อ่ะก็ใน pilot ใน pilot เราจะมีเป็นฉากจิ้นอยู่แล้วก็ถ้าทุกคนลองไปดูนะครับก็คือมีแน่นอนไม่ต้องห่วงก็ฉากจิ้นก็คือฟิน
อืม ใช่ ใช่ครับ มี มีให้ฟินแน่นอนครับ
อ่า
แต่จริงๆทั้งคู่ก็เพิ่งโคจรมาเจอกันเพิ่งมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
มีการปรับตัวหรือว่ามีการทำให้เคมีเข้ากันยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าพูดถึงการปรับตัวก็ก็มีครับเพราะว่าเราเราเพิ่งมารู้จักกันแล้วก็ได้มันก็ต้องเรียนรู้กันแต่เรื่องแบบเคมีตรงนั้นเรารู้สึกว่ามัน เรา ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากมากกว่าเวลาอยู่ด้วยกัน
อืม
ยังเขินกันอยู่ไหมคะตอนนี้เวลาที่แบบต้องอยู่ด้วยกันหรือว่าจะต้องเข้าฉากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบ
ต้องบอกว่าเขินกันทุกเวลาแล้วกันครับ
เขินมันมัน
ก็คือตอนนี้ก็ยังเขินกันอยู่
มันเขินกันอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
น้องเขาน่ารัก
<laughs>
แล้วเรามีวิธีละลายพฤติกรรมไม่ให้เขินยังไงบ้างอะ
ก็คือก็ใช้ความเขินเข้าช่วยเลยครับก็คือเขินก็คือปล่อยเลยก็คือเขินเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขินก็คือเขิน
ใช่แบบมันไม่มีวิธีช่วยก็คือเขินก็คือเขินไปเลย
มันมีแบบ love scene ตอนกลัวผีไหมคะ
มีนะ
<laughs> อันนี้แอบกระซิบได้ไหมใน pilot มีนะครับใน
ได้ได้ได้
ใช่ใช
pilot มีนะ
่
ลองลองตต้องไปดู
เราเรา
เนื้อเรื่อง
<laughs> ฮะ
ครับ
อ่ะเราต้องจินตนาการอะไรไหมเวลาเล่นอะไรแบบมันต้องมีเรื่องเจอเรื่องผีแล้วมันมี love scene ด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณไหน
คือโอ้ยมันจะพูดได้ไหมก็คือของเราสองคนอ่ะมันก็เป็น part ของของคนแหละครับมันก็
อืม
จะไม่ได้ต้องมีเรื่องลี้ลับอะไรขนาดนั้นครับ
แต่ก็มีเรื่องลี้ลับอะไรบางอย่างให้แบบว่าสอดแทรกใน
ใช่ก็จะมีเกาะธีมเรื่องไปเรื่อยๆครับ
ก็คือเป็น ใช่เป็นกิมมิคเข้ามาเสริมในระหว่างคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกของแพลตฟอร์มออนไลน์เลยใช่ไหมคะที่อ่าแฟนคลับจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะ stream สดเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ stream สดในแอปแอปพลิเคชัน
อืม
Vibie Live นะครับ
ค่ะทีนี้สมมติว่าถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากดูซีรีส์เรื่องนี้อยากดูความจิ้นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องโหลดแอปพลิเคชันยังไงอะไรบ้างคะ
ก็โหลดมีทั้งอ่า Google Play แล้วก็ iOS เลยนะครับก็
ใช่ครับ
ชื่อแอปว่า Vibie นะครับ V I B I E สามารถโหลดได้ครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปก็ไปติดตาม
ก็ คือสามารถโหลด ค่ะ
Account อ่าวี
วีวีเจน
บี วี บี Gen แปด นะครับก็ search วี
ใช่
บี Gen แปด เป็น Account Official ของทาง V ไอ Vibie ครับแล้วก็
คาดหวังเรตติ้งยังไงบ้างคะเพราะว่ามันเป็นการดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อะค่ะ
ก็เรื่องเรตติ้งถามว่าคาดหวังไหมก็ก็ค่อนข้างคาดหวังเราก็อยากให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่าทุกคนทั้งทั้งตัวทีมนักแสดงเองแล้วก็ทีมงานเองก็ทุ่มเทกันมาก
ใช่
แต่ก็เข้าใจว่ามันใหม่แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับ
เปิดใจใช่ลองเปิดใจครับ
เห็นบอกว่าวันนี้ตอนเริ่มต้นบวงสรวงก็เริ่มมีแฟนคลับจับตาคู่เราแล้ว
อ่าก็ก็มีบ้างนิดหน่อย
ก็ <laughs> ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
อย่างนี้จะเกิดมีบ้านหรือมีด้อมของคู่จิ้นของเราไหมคะ
ก็อยากให้มีนะครับ
ใช่อยากให้มีเหมือนกัน
<laughs> อยากให้มีนะครับอยากให้มี
อ่ะขอฝากให้กับพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับให้แบบว่าให้หลายๆคนมาตามความจิ้นคู่เราให้กลายเป็นแบบคู่จิ้นฟินเวอร์อีกหนึ่งคู่เลย
ครับ
ก็ยังไงขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับทั้งพี่ๆสื่อแล้วก็ทุกๆคนผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากบอยกับโต๊ดไว้ด้วยนะครับก็ฝากทั้งผลงานเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยหมายถึงในแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าอะไรยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเชียร์พวกเราไปด้วยนะครับ
อ่า อืม
เราดีคู่ที่สองก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ